พ่อเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็ได้นำหน่วยงานบ่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และก็พี่น้องประชาชนค่ะ ร่วมกันสรงน้ำขอพร พระครูถาวรศาสนคุณ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ฝ่ายธรรมยุต เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยปี 2568 ค่ะ โดยที่วัดสำราญนิเวศ พระอารามหลวง จังหวัดอำนาจเจริญ นายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และกะประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมสรงน้ำขอพรพระครูถาวรศาสนคุณ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญฝ่ายธรรมยุต และกะมีพระครูวิบูลย์ศาสนธรรม ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดสำราญนิเวศ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย หรือว่าวันสงกรานต์ ประจำปี 2568 ซึ่งจากนั้นค่ะ นางทิติวรดานะคะ เทพเสนา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ นายเสนี สมเขียวหวาน นายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็ได้นำส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และกับประชาชนรดน้ำขอพรจากผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เป็นการแสดงความรักความเคารพนับถือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รวมทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งในส่วนของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน ซึ่งกะได้มีการบูรณาการเรื่องของการเฮ็ดงานร่วมกัน โดยความรักความสามัคคี อันจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดอำนาจเจริญต่อไปนั่นเองค่ะ